สวัสดีครับเสือตัวที่ 5 ของเอเชีย นั่นคือการคาดการณ์เศรษฐกิจของไทยเมื่อครั้งบรรพกาลนะครับ การที่ผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจคาดการณ์ไว้แบบนั้นไม่ได้เกินความจริง เมื่อครั้งอดีตเนี่ยเศรษฐกิจของไทยนี่โตเร็ว มีแนวโน้มพัฒนาไปถึงขั้นเป็นประเทศมั่งคั่งรุ่งเรือง ปัจจัยที่ทำให้เป็นอย่างนั้นได้นะครับ ก็มาจากการลงทุนจากต่างประเทศมีความสัมพันธ์ที่ดีกับตะวันตก ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยไม่ได้มองปัจจัยด้านพุทธคุณ เครื่องรางของขลังจิ้งจกสองหางปลัดขิก หรือว่าป้ายหน้าร้านนะครับที่เขียนว่าร้านนี้ดีค้าขายร่ำรวยที่มีอยู่อย่างมากมายในประเทศไทย แต่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยไม่มีใครพูดถึงเสือตัวที่ 5 ของเอเชียอีกเลยนะครับ จะมีก็แค่เสือ 11 ตัว ที่ยังพอให้เรานี้ได้ยินกันอยู่บ้างนะครับ อาการแบบนี้มันไปคล้ายกับฟิลิปปินส์เมื่อครั้งแต่ก่อนนะครับ ฟิลิปปินส์ก็คือ the best of ASEAN civilized มั่งคั่ง ฝรั่งสเปนไม่มีคราบตากะล็อกแม้แต่นิดเดียวแล้วครับ ด้วยอิทธิพลของสเปนในสมัยก่อน ต่อมาเป็นของสหรัฐอเมริกา ทำให้ฟิลิปปินส์พัฒนาทั้งทางเศรษฐกิจและก็การศึกษาไปด้วย คนไทยนี่ไปเรียนฟิลิปปินส์นี่เยอะมากนะครับ ทั้งไปเรียนจริงๆ แล้วก็ไม่จริง การไปเรียนต่อฟิลิปปินส์ถือว่าเป็นเกียรติต่อวงตระกูล พอฟิลิปปินส์โตขึ้นรวยขึ้นเริ่มมั่นใจแล้วครับรวบอำนาจปกครองแบบเผด็จการ ฝรั่งตะวันตกก็หนีหายไปไม่มาคุยด้วย แรกๆก็ไม่มีผลอะไร ปลุกชาตินิยมมองตะวันตกนี่รุกราน ผู้นำก็กอบโกยอย่างเดียวในช่วงนั้นแหละครับ ตอนแรกประชาชนก็เอออด้วย ต่อมามันไม่ใช่แล้ว แต่ว่าพูดอะไรไม่ได้ เพราะว่าอำนาจเผด็จการนะครับ กว่าจะรู้ตัวแทบไม่เหลืออะไรแล้ว แทบไม่เหลือความมั่งคั่งรุ่งเรืองเมื่อครั้งในอดีต เมื่อเศรษฐกิจพังแล้ว การจะกอบกู้ไม่ใช่เรื่องง่าย และมันก็ส่งผลมาถึงปัจจุบันนี่แหละครับ Number one อย่างฟิลิปปิโน ตอนนี้ตามหลังอดีตเสือตัวที่ 5 ด้วยซ้ำนะครับ เรื่องราวของฟิลิปปินส์นี่มันกลับกันกับเกาหลีใต้นะครับ แต่ก่อนเกาหลีใต้นี่เป็นเผด็จการ แต่ก็พยายามสลัดตัวเองออกจากตรงนั้น แล้วก็พยายามรับความช่วยเหลือเต็มที่จากตะวันตก จากประเทศล้าหลังนะครับ มาดูงานแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่ว่าปัจจุบันเป็นประเทศพัฒนาไปแล้วละครับ จากประสบการณ์ส่วนตัวของแอดมินกับคนเกาหลีใต้ก็ไม่ได้ดีอะไรมากนัก คนเกาหลีใต้จะมองเราต่ำๆหน่อย อันนี้ไม่เกรงใจเสือตัวที่ 5 อย่างเราสักนิด แต่เขาก็มีสิทธิ์ที่จะทำได้นะครับ แต่ต้องบอกว่าเป็นบางคนเท่านั้นไม่ใช่เกาหลีใต้ทั้งประเทศ จากความขัดแย้งของเกาหลีจนกลายเป็นเหนือและก็ใต้ สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยก็ยังอยู่ในภาวะสงคราม เพราะยังไม่มีการเซ็นสัญญาสงบศึกอย่างเป็นทางการระหว่างกัน การเจริญขึ้นของเกาหลีใต้ต้องยอมรับว่า เป็นการแข่งขันระหว่างเสรีกับสังคมนิยมนะครับสหรัฐอเมริกานี่ช่วยเต็มที่ก็เพื่อจะทำให้เห็นว่าโลกเสรีเนี่ยมันดีกว่าสังคมนิยมเกาหลีใต้ได้ผลประโยชน์ไปเต็มๆและเกาหลีใต้ตักตวงแบบเต็มที่นะครับสหรัฐอเมริกานี่หมดเงินไปเยอะเรื่องนี้โดนัลด์ทรัมป์นี่ฉุนขาดทำไมสหรัฐอเมริกาต้องมาเสียเงินกับเกาหลีใต้มากมายขนาดนั้นทั้งที่เกาหลีใต้ก็มีเงินแต่ว่าช่วยสหรัฐอเมริกานี่น้อยมากนะครับเกาหลีเหนือก็ทดสอบจังขีปนาวุธเหตุการณ์สงบก็ไม่มาหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับ สงครามเย็นนี้มันจบไปนานแล้วละครับลำพังเท่าที่เกาหลีเหนือมีมันไม่สามารถไปทำลายล้างใครได้ในความเป็นจริงหรอกครับถ้าเกาหลีเหนือเปิดเกาหลีเหนือก็จบไม่ว่าจะกับเกาหลีใต้หรือว่าญี่ปุ่นไม่ต้องคิดจะยิงขีปนาวุธไปถึงสหรัฐอเมริกาหรอกครับต่อให้เกาหลีเหนือยิงทุกลูกที่มีพร้อมกันไปสหรัฐอเมริกาจะผ่านระบบป้องกันไหมทั้งอยู่ในญี่ปุ่นรัฐฮาวายรัฐ阿拉สกากว่าจะถึงชายฝั่งของสหรัฐอเมริกานะครับและแน่นอนครับถ้ายิงไปเนี่ยโดนสวนดอกเบี้ยทวีคูณไม่ได้อะไรขึ้นมาหรอครับผีเกาหลีเหนือยังจะเป็นอยู่ไหมในปัจจุบัน ท่าทีของเกาหลีนี่เปลี่ยนไปเราอย่าลืมว่าเกาหลีเหนือใต้เนี่ยเป็นเกาหลีเหมือนกันพูดภาษาเดียวกันมีการช่วยเหลือกันไม่น้อยนะครับมันมีข่าวออกมาแล้วครับมีการนัดคุยกัน4ฝ่ายอันนี้ไม่รู้ว่าลับหรือไม่ลับสหรัฐอเมริกาจีนเกาหลีเหนือและก็เกาหลีใต้ในการลงนามสงบศึกอย่างเป็นทางการในงานโอลิมปิกฤดูหนาวที่จะมีขึ้นแล้วครับอันนี้มันเป็นสัญญาณที่ดีเกาหลีเหนือเริ่มติดต่อเกาหลีใต้มากขึ้นท่าทีแข็งกร้าวก็ผ่อนคลายลงไปอุดมคติในสมัยก่อนนี้เริ่มจางลงไปแล้วละครับจริงๆเกาหลีเหนือนี่น่าสงสารมากเป็นกันชนของ3ฝ่ายจีนรัสเซียแล้วก็เกาหลีใต้ที่มีสหรัฐอเมริกาหนุนอยู่นะครับจีนกับรัสเซียก็ไม่ได้สนิทใจกันขนาดนั้นใช้เกาหลีเหนือนี่กั้นไว้ไม่ไปไหนมาไหนสักทีนะครับรัสเซียก็ไม่เต็มที่กับเกาหลีเหนือจีนก็ไม่เต็มที่ด้วยนอกจากจีนจะใช้เกาหลีเหนือเป็นกันชนแล้วจีนก็ยังใช้เขตแมนจูเรียนี่กันไว้อีกชั้นหนึ่งนะครับถ้าอยู่แบบนี้เนี่ยเกาหลีเหนือจะเป็นแดนสนธยานี้ตลอดกาลและคนที่จะช่วยเกาหลีเหนือได้ไม่ใช่รัสเซียกับจีนนะครับแต่ว่าเป็นเกาหลีใต้นี่ต่างหาก ต่อให้เกาหลีใต้จะขึงขังแค่ไหนนะครับแต่ก็เป็นการเล่นไปตามบทเท่านั้นความน่าสนใจของการเจรจาสงบศึกเกาหลีไม่ใช่ทางทฤษฎีแต่ว่าเป็นการปฏิบัตินี่ต่างหากนะครับภายนอกอาจจะคงความขึงขังนี้เอาไว้แต่ก็มีความร่วมมือช่วยเหลือกันมากขึ้นก็เป็นไปได้ความจริงทั้งจีนเกาหลีเหนือเกาหลีใต้มีโจทย์คนเดียวกันนะครับการเจรจามีความเป็นไปได้เป็นอย่างยิ่งแต่ว่าความตึงเครียดก็ยังจะมีอยู่ต่อไปแม้ว่าสองเกาหลีจะสงบศึกกันแล้วก็ตามนะครับเพราะว่าเหตุการณ์สงบงบไม่มาอาวุธก็ไม่มาด้วยนะครับ